เราจะมาเปิด กล่องลอยกระทง200,000เลย มีใครฝากส่องอะไรไหมผมส่งให้ผมซื้อเลยนะ อีก 5,000 เนี่ยก็ครบ 200,000 แล้วนี่กดเลย <laughs> เงินกูเพิ่งเข้าแม่งหมดแล้ว เฮ้ย เงินเพิ่งจะเข้าออกไปแล้ว50 กล่องโอ้โหผมเก็บเลยผมเก็บพวกนี้เลย ของอัปมงคลทั้งหลายเนี่ยเก็บไว้ มาทุกคนเปิดใน My Room ดีกว่าเนาะเอาละทุกคนผมเปิดเลยนะ50 กล่อง 200,000 DE แบบบานเจี๊ยบ เสื้อมาตัวแรก โอ้กูทำใจไม่ได้วะ <laughs> ทำใจไม่ได้วะ อ่ะเอาก็เอาวะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เจ๊งแค่นั้นแหละ มันต้องโอ้โห ไอ้เหี้ยลงดันแย่งชาติหน้าจริงๆโอ้ เฮ้ยมันมีชื่อกูเลยเหรอ <laughs> ชื่อกูขึ้นสักอันนึง โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ย เออ โอ้โห10 กล่อง โอ้ โอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าว10 กล่อง <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย ผมได้ไอ้นี่ว่ะ แหวนเหรอเฮ้ยถุงมือเหรอ มันดีป่ะไอ้ถุงมือนี่ดีป่ะทุกคน งั้นเราไปต่อเลยแล้วกัน ได้กลิ่นทะเล <laughs> โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นสิ โอ้โหสุ่มลูกแก้วไอ้มึงมาทำไมเนี่ย กูก็นึกว่าได้ของเพิ่มไม่สุ่มลูกแก้ว โอ้โห เพลงเหรอใช่เหรอผมว่ามันไม่น่าคุ้มหรอกมั้ง 2,000 เลยเว้ยถ้าตีเป็นเงินอ่ะ <coughs> 150 อ่ะผมเปิดรัวๆเลยแล้วกันนะ20 กล่องแรกได้มืออันเดียว เฮ้ย หัวกระทงโอ้น่าจะถูกกว่าหัวกระทง ของกาก ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเวอร์จัด เวอร์จัดไอ้เหี้ย เฮ้ยเกินได้หัวอีกอันหนึ่งด้วยมึง เฮ้ยเสื้อมันดีป่ะ ทุกคนบอกว่าเสื้อดีใช่ไหมเสื้อมันดีใช่ไหม โอ้โหราคา200เองเหรอ โอ้ตายละ ปล่อยเท่าไหร่ผมยังไม่รู้ราคาเสื้อเลยอะ โอ้โหแล้วมันไม่ได้เลยเพิ่มเลยอะ โอ้เสื้อมาปุ๊บจบเลย10กล่องสุดท้ายทุกคนผมจะไปอย่างรวดเร็วนะ เราจะได้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมาย โอ้โหแล้วมันไม่ได้อะไรเพิ่มเลยโอ้
Nope.
คุ้มไหมเนี่ยผมคุ้มไหมเนี่ยเอาจริงๆเฮ้ยผมได้ฉายาเหรอเฮ้ยกูได้ฉายา เสื้อแพงสุดเหรอเฮ้ยผมได้ฉายานี่ ใช่ปะ เย็ดแค่ เฮ้ย มันบวกอะไรอ่ะ วิ่งในเมือง30ฮิต30หักเอ้ยฮิต101หัก101ก็ถือว่าดี <coughs> ถาวร 20M โอ้ my god เอาดีมันขายได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันมีคนซื้อจริงๆเหรอไอ้ 20M เนี่ยผมถามจริงๆเถอะ มีคนซื้อจริงๆเหรอ 20M เนี่ย เฮ้ย เหลือ100,000ว่ะเราไปต่อไหม เราไปต่อดีกว่าไหมก็โลภมากแล้วความโลภเขาครอบงำ